หัวเราะอะไรเนี่ยฉัน ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าวันนี้จะมาถึง ไม่คิดเลยนะว่าเราจะเล่นจบอะ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงจนได้ เอาละค่ะ โมชิโมชิ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Star Project ในเรื่องของมิยู จีอู หรือว่ายุยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนอวสานแล้ว เป็นตัวละครสุดท้ายที่จะมีในไทย ไม่มีเอียนอีกแล้ว มีแค่มิยูคนเดียว ไม่ใช่สิ มีแค่มิยูคนเป็นคนสุดท้าย ก็นะ เฮ้ย ไม่อยากให้เกมปิดเลยนะ พอรู้ข่าวว่าเกมจะปิดปุ๊บ ไอ้วันที่กิฟเติมไปแล้วหมด กิฟก็เลยตัดสินใจว่า ยังไงฉันก็จะต้องจบมิยูก่อนที่เกมนี้จะปิดตัวลงให้ได้ กิฟก็เลยไปทำการเติมเงินแล้วก็ ได้ตัวมิยูมาในที่สุดนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ซ่า คังมิน จีอุ จีฮี ยุย และฉันมาเที่ยวทะเลด้วยกัน จีฮีที่เอาแต่ใจตัวเองบอกว่าอยากจะฉลองวันเกิดของตัวเองกับเพื่อนๆที่ริมทะเลให้ได้ ยุยที่เคยปฏิเสธว่าฉันไม่ใช่เพื่อนเธอก็มากระซิบข้างหูว่าทะเลคือสถานที่แห่งการสารภาพรัก ฮะ เออ ตกลงยุยชอบใครกันแน่นะ จีฮี หรือว่าคังมิน
ทำไมเธอไม่ลงไปเล่นน้ำล่ะ
ตัวเราจะ ตัวเราจะงงไปไหนเนี่ย ฉันไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอะว่าแต่ทั้งสองคนดูสนุกกันจังเลยนะ
<laughs> มันเย็นนะ
ฉันจะทำให้เธอขึ้นจากน้ำไม่ได้เลย
<laughs> ลองดูสิ ฉันก็จะจับข้อเท้าเธอลงไปด้วยกันเลย
เล่นกันสนุกจริงๆนะ
ฟังนะ คังมิน นายรู้ไหม ยุยชอบใคร
เธอไม่รู้เหรอว่าเป็นใคร เธอไม่รู้เหรอว่าเป็นใคร
อาจจะ <laughs> ทำไมสองอันที่มันเหมือนกัน เออ ฉันได้ยินมาจากจีฮีว่าเขามีคนที่ชอบแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใครอ่ะ หรือว่ายุยสารภาพรักเธอไปแล้วเหรอ
อืมอย่าพูดอะไรน่ากลัวแบบนั้นสิ ดูนี่สิ ขนลุกหมดเลย
ถ้างั้นเป็นใครกันล่ะ
เฮ้อ นี่ฉันควรมองว่ามันเป็นเสน่ห์ทึ่มๆ ที่เป็นมาตั้งแต่เกิด หรือคุณคิดว่าเธอโง่กันแน่เนี่ย
หึ ใครที่ทึ่มเหรอ
เจ้านายทำอะไรกับกอริลล่าน่ะ
ไอ้บ้านี่เรียกฉันว่ากอริลลาอีกแล้ว ตอนเป็นผู้หญิงน่ะฉันยอมให้เธอหรอกนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่ยอมให้เธอแล้ว
<laughs> จับฉันให้ได้สิ
แต่ก็ยังทำตัวผู้หญิงมันอยู่ไม่ดีเอ้ย
อยู่ตรงนั้นนะ
สนุกกันจริงๆเลยนะ เสียงคลื่นซัดกระทบฝั่งกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่อง เข้ากันด้วยเสียงหัวเราะที่ดังมาเป็นครั้งคราว สงบสุขจริงๆ <sighs> ฉันนั่งอยู่บนหาดทรายมองดูพวกเด็กๆเล่นน้ำกันแล้วก็เริ่มง่วงขึ้นมา เด็กๆเลยเหรอ หืม เจ้านาย เอ๊ะนาย เจ้านาย
เจ้านาย ตื่นสิ
เออ ยุย โอ้โห ใจฉันก็ตึกตักเหมือนกัน อะอะไรกันน่ะ ยุยส่องแสง เอ๊ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆยุยส่องสว่างเป็นประกายมาก
เจ้านาย วันนี้ดูเปล่งประกายจริงๆนะ
เอ๊ะ
หลังจากมิยูตาย ชีวิตฉันก็ไม่มีแสงอะไรเลย ไม่มีอนาคต ไม่มีความหวัง ต้องใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆในคราบของมิยู
ยุย
ฉันเดินอยู่ในความมืดมิด ถึงจะหกล้ม ก็ไม่มีใครสักคนยื่นมือเข้าช่วย ฉันเกือบถูกดูดเข้าไปยังที่ที่ลึกที่สุดที่มืดมิดขึ้นเรื่อยๆ แต่วันนั้นที่ถนนในย่านเมียงดง แสงสว่างลำหนึ่งแผ่เข้ามาโอบอุ้มร่างของฉันเอาไว้ เจ้านายจับมือฉันไว้ ทำให้ชีวิตฉันปรากฏแสงขึ้นมา ขอบคุณนะ เจ้านาย ฉันอยู่เคียงข้างเจ้านายต่อไปได้ไหม
ได้แน่นอน ททำไมถึงถามอะไรแบบนั้นล่ะ น่าอายออ แต่ฉันก็รู้สึกเป็นเกียรตินะ
เป็นเกียรตินะ เจ้านาย
อาจจะ
เธอสงสัยไม่ใช่หรือไงว่าคนที่ฉันชอบคือใคร คนที่อยู่ตรงนี้ไงล่ะ
มองภาพแล้วติดตาตอนนี้อยู่เนี่ย
คนที่กำลังทำหน้าตกใจอยู่ตรงหน้าของฉันตอนนี้ไง
เออ
ฉันเองก็เป็นดาราที่ชั่วร้ายพอๆกับเจ้านายที่ชั่วร้ายเหมือนกันนะ ไหนๆก็ประทับตาไว้แล้ว ฉันขอบอกเอาไว้เลยก็แล้วกัน ว่าฉันจะไม่ปล่อยมือจากเธอเด็ดขาด
แสดงว่าสิ่งที่ยุยบอกตอนนี้ คนที่ยุยชอบ คนที่ทำให้ยุยดูเป็นผู้ชายเต็มตัว ยุยนาย ชอบฉันเหรอ
โอ๊ย ตายสิ เฮ้ย ช่างเป็นผู้หญิงที่ไร้อารมณ์จริงๆ
เนี่ย
ใช่แล้วยายโง่ ต้องให้ฉันบอกกี่ครั้งเนี่ย
อาจจะ
ฉันรักเธอนะ รวมทั้งด้านที่ไร้อารมณ์ของเธอด้วย
เออ
แล้วก็หน้าตาที่เหมือนคนโง่ที่กำลังตกใจนี่ด้วย
ยูขยิบตาให้ด้วยท่าทางขี้เล่นแล้วก็วิ่ง ลงทะเลที่มีพวก เพื่อนๆอยู่ น้ำทะเลซัดเข้าฝั่งยุยกำลังยิ้มกว้าง ยุยที่อยู่ท่ามกลางแสงสว่างไม่ว่าใครเห็นเราก็ต้องคิดว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายที่สง่าผ่าเผย ตอนเล่นดอกไม้ไฟคืนนี้ฉันจะจับมือของยุยแล้วบอกเขาให้ได้ว่า ฉันก็ชอบนายมากเหมือนกันนะยุย อาจจะ สั้น สั้นไปแล้ว สั้นเกินไปแล้ว หนูยังไม่อินเลยเลยอะ ยังไม่อินเท่าไหร่เลยอะทำไมอะฉันเล่นมาตั้งนานเพื่อสั้นๆแค่นี้เองเหรอ มันสั้นเกินไปหรือเปล่าอะมันสั้นไปนะ เฮ้ย เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับมิยูตัวละครสุดท้ายของ Star Project ของในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะ ก็อย่าให้เกมนี้เปิดต่อไปอีกจริงเลยนะ ไม่อยากปิดเลยรู้ไหมเนี่ยเขาลงทุนซื้อมือถือเป็นหมื่นนะ เพื่อจะแบบว่าเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย จะได้เปิดถึงเวลา หกโมงเย็นถึงเวลาสี่ทุ่มหรือถึงเวลาเที่ยงวัน ฉันก็ต้องเปิดมือถือเพื่อให้อาหารหนุ่มๆเลยนะเนี่ย คิดดูอ่ะโอ้ยทำไมต้องอย่างนี้ด้วยแล้ว เฮ้ย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมากันมาจนถึงตอนนี้นะคะ เอ่อ ตัวละครมิยูเป็นตัวละครที่ กิฟฟินที่สุดเลย แต่ฉากจบค่อนข้างที่จะ ก็สั้นไปนิดนึงอะนะ โอเค แต่ไม่เป็นไร อภัยให้นายนะมิยูจัง เสียดายจังที่ไม่ได้เห็นบทของเอียนนะคะ เฮ้ย แล้วไหนจะอะไรนะชูบินอีก ชูบินตัวละครใหม่ที่ตอนที่เกาหลีเขามีมีอยู่นะคะ ก็ <laughs> ไม่เป็นไร เอาละค่ะติดขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะคะ ในสุดกิฟก็เล่นเคลียร์หมดทุกตัวแล้ว ดีใจไหมล่ะ รู้สึกว่าจะเป็นคนแรกในไทยนักแคสไทยที่เคลียร์เกมนี้หมดทุกตัวละครเลยไหมเนี่ย <laughs> เยอะมาก โอเค ขอให้สนุกกับ เพลงที่กิฟกำลังจะใส่ให้แล้วก็ภาพประกอบนะคะ ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมติดตาม กดไลค์และ subscribe เพื่อติดตามต่อด้วยนะคะ มีเพจด้วยนะ เข้าไป คุยคุยกันได้ โอเค บายบาย
처음부터 이러는 게 정말 아닌가 싶어. 살짝 튕기고 얌전하게 Real like to be star. 어느새 나도 몰래 네가 당겨버린 걸 어쩜 어떻게 소리 지를까. Go back from the top. 좋아한대 too 너무도 사랑한대 too. 정말야 날 너와 사랑하고 싶어. 조금 조금씩 너에게 빠져들었나 자꾸 부끄러워져. 좋아한대 too 너무도 사랑한대 too. 정말야 날 너와 사랑하고 싶어. 조금 조금씩 너에게 빠져들었나 자꾸 부끄러워져.
เอ๊ะ ก๊อกก๊อก ผู้จัดการ ฉันมาแล้ว เอ๊ะ ผู้จัดการไม่อยู่แล้วเนี่ย ไปไหนของเขานะ แล้วทำไมโต๊ะทำงานรกแบบนี้ แต่ว่า เพราะว่างานเยอะ ก็เลยเป็นแบบนี้มั้ง โต๊ะของผู้หญิง โต๊ะของหญิงสาวทำไมมันน่าปวดหัวแบบนี้ แต่ว่าการจัดการยุ่งๆก็เพราะก็เป็นเพราะว่าฉันนี่นาอะไรเนี่ย ดีละถ้างั้นจัด จัดเนียบให้โต๊ะของผู้จัดการซะหน่อยดีกว่า กรอบแกรบกรอบแกรบ อืม พวกเอกสารเหล่านี้ถ้าเอามารวมกัน เป็นการ ยุ่งโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่านะ ผู้จัดการจะทำหน้า อะไรเนี่ย เขียวใส่หรือเปล่านะ เนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบนิตยสารเอามารวมข้อมูลเก่าๆก็เลยเอามาออกมาวางไว้แบบนี้สินะ เอ๊ะ นี่เป็นข่าวทั้งหลายที่พูดถึงฉันนี่ ข่าวทางอินเทอร์เน็ต ข่าวในหนังสือพิมพ์กีฬา เอ้ข่าวหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ย เก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย จริงๆเลย ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น แบบนี้ยุ่งจนไม่ได้นอนเลยสิ เอ๊ะ อะไรตกนะ อะไรเนี่ย รูปถ่าย เหมือนเป็นรูปถ่ายที่นานมาแล้ว เด็กผู้หญิงเหรอ ฮู้ฮู้ แก้มเด้งดีจริงๆ ผิวพรรณดูท่าทางจะนุ่มนิ่มน่าดูเลยนะ ตาเป็นประกายแจ่มใสอะไรแบบนี้ ผู้จัดการของเราลำบากมากเลยจริงๆ ตอนเด็กๆก็ดูสวยน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้ แต่ทำไมตอนนี้ <laughs> หมายความว่าไงปะ ตอนนี้ก็ยังน่ารักอยู่นะ แต่ว่าถ้าอนาคตข้างหน้าผู้จัดการมีลูกขึ้นมาเด็กก็คงจะหน้าตาน่ารักเหมือนกัน สินะ ถ้าได้สัมผัสกับ เอ๊ะเดี๋ยว ถ้าได้ผสมกับพันธุกรรมที่ดีเลิศอย่างฉัน ก็จะออกมาเป็นเจ้าหญิงที่เรื่องหรือ กับไม่ใช่สิ ตอนนี้ฉันกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย อ้าว ยุยกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ จะผู้ผู้จัดการ เอ๊ะ ยุยไม่เจอกันนานเลย อ๋อ อืม อ้าว ได้เวลา แล้วนี่ฉันไปลบเครื่องสำอางแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนนะ งั้นเหรอ โอเค เข้าไปพักผ่อนเถอะ ว่าแต่ถืออะไรเอาไว้ในมือน่ะ นี่เป็นจดหมายแฟนคลับที่ส่งมาเมื่อกี้น่ะ งั้นไปก่อนนะ คราวหน้าเจอกัน เอิ่ม เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมวางอยู่ตรงนี้ได้นะ เมื่อวานนี้จัดอัลบั้ม ก็พบรูปตอนที่พี่ฮียอนยังเด็ก <laughs> เมื่อวานนี้จัดอัลบั้มก็พบรูปตอนที่พี่ฮียอนยังเด็กอยู่ เอาออกมาไว้กะจะให้ตอนพี่มาซะหน่อย หายไปไหนกันนะ หรือผีเอาไปซ่อนไว้ เฮ้อ ถึงจะมีอยู่ก็คงหาไม่เจอหรอกนะ ทำไมมันรกแบบนี้ล่ะ จัดระเบียบบ้างสิ ทำก็ทำสะอาดก็ด้วย อืม เข้าใจแล้วค่ะ ว่าแต่แต่ว่า แต่ว่ารูปของพี่ฮียอนหายไปอยู่ไหนนะ แฟน มันหมาขึ้นในหัว ยุยเอ้ย นั่นไม่ใช่ฉันนะ กำแป๊บ